สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรียนรู้ธรรมะไปกับแม่หมอวันนี้พามาเที่ยวที่ วัดโพธิ์นะคะ วัดโพนี่เป็นวัดเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ชื่อเดิมชื่อวัดโพธาราม แต่ว่า รัชกาลที่หนึ่งนะคะ องค์พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยได้มาประดิษฐ์บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่นะคะ มีการสร้างอุโบสถ สร้างพระระเบียงนะคะ แล้วก็ พระวิหารต่างๆใหม่ แล้วก็พระราชทานนามใหม่นะคะ เป็นชื่อพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วรมหาวิหารค่ะ ค่ะวัดนี้มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างนะคะ เป็นวัดที่มีองค์พระเจดีย์เนี่ยมากถึง เก้าสิบเก้า องค์นะคะ แต่เจดีย์ที่สำคัญก็คือพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนขององค์พระ พุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระเลิศล่านภาลัย องค์พระนั่งเกล้า แล้วก็องค์พระจอมเกล้าค่ะ แห่งนี้นะคะก็เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ เป็นศูนย์รวมวิทยาการความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง ประวัติศาสตร์ วรรณกรรม วรรณคดี หรือแม้แต่ตำราแพทย์แผนโบราณนะคะ เพราะฉะนั้นวัดนี้น่าสนใจค่ะ นี้นะคะเป็นที่ประดิษฐานพระนอนที่งดงามที่สุดในประเทศไทยค่ะ มีความยาวถึง สี่สิบหก เมตรนะคะ และที่พระบาทของพระนอนก็ประดับด้วยมุกนะคะ เป็นลายมงคลร้อยแปดค่ะ ในพระวิหารแห่งนี้รอบๆพระวิหารเนี่ยจะเป็นลวดลาย จิตรกรรมฝาผนังนะคะ เป็นเรื่องของลังกาทวีปค่ะ ค่ะ เดินหากันจนเหนื่อยนะคะ จะหายักษ์วัดโพเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าถามหลายคนแล้วค่ะ คือยักษ์วัดโพนี่คือองค์ที่อยู่ในกระจกสององค์นี้นะคะ เป็นองค์เขียวกับองค์แดง จะไม่เหมือนยักษ์วัดแจ้งที่องค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ หน้า เจดีย์นะคะ ประวัติเอาประวัติแล้วกันนะคะ ประวัติของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพเนี่ยจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเอ่อเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนรักกัน ปรากฏว่ายักษ์วัดแจ้งเนี่ยมายืมเงินยักษ์วัดโพนะคะ แล้วก็ไม่ยอมใช้คืนค่ะ สุดท้ายก็เลยเป็นที่มาของเอ่อท่าเตียนหลังจากที่เอ่อเกิดการทะเลาะกันใหญ่โตขึ้นมานะคะ เมื่อความรู้ถึงเอ่อพระอิศวร พระอิศวรก็เลยโปรดให้ยักษ์วัดโพเนี่ยมาเฝ้าพระอุโบสถนะคะ ส่วนยักษ์วัดแจ้งก็ไปเฝ้าทางด้านวัดอรุณค่ะ ที่วัดโพธิ์แห่งนี้นะคะก็จะมีประติมากรรมฤาษีดัดตนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบ ท่า แต่ว่าสูญหายไปบ้าง ปัจจุบันเหลือแค่ ยี่สิบสี่ ท่านะคะเอ่อก็จะมีท่าต่างๆ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะมีโคลงสี่สุภาพนะคะ บรรยายสรรพคุณของท่าฤาษีดัดตนค่ะ จุดเด่นของวัดโพธิ์แห่งนี้นะคะ ก็คือมีเจดีย์มากมาย มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า องค์ค่ะ และจุดสุดท้ายที่น่าสนใจของวัดโพธิ์นะคะ ก็คือเอ่อการนวดแผนโบราณ ซึ่งเป็นต้นตำรับของการนวดแผนโบราณในเมืองไทยเลยนะคะเอ่อเราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันค่ะ